ที่จอดรถเนี่ยโหยาวเลย เต็มไปหมดแหละด้านหน้าด้านหลังนะคะ popular มาก ตอนนี้คุณสามีพาเดิน ก็เป็นจุดชมวิว เรามีการเดินทางอย่างต่อเนื่องนะคะ และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่เราเดินทางแต่เช้าเลยนะคะ แล้วก็กำลังแวะทานอาหารเช้ากันค่ะ แวะทานอาหารเช้ากันค่ะทุกคน มีเกวียนล้อเกวียนนะคะ โอ้ How about this one? Yeah. I'm just get in a line. เนี่ยร้านอาหารข้างทางนะคะ ของที่ระลึกของฝาก โอ้โห ดูเขาขายนะคะทุกคน อือหือ กระเป๋านี่สวยจัง มีทางไปห้องน้ำนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เขาเดินถ่ายรูปกันใหญ่เลย ก็ถ่ายบ้างสิเรา <laughs> โอ้ ฝรั่งเองยังมาถ่ายรูปเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ รถ รถแล้วก็เครื่องบิน อืม รถเก่าแก่นะคะ บรรยากาศหลัง <laughs> ร้านกาแฟนะคะทุกคน โห แต่ตอนนี้ก็อย่างว่าแหละเป็นหน้าฝนเนาะ ก็เป็นจุดชมวิว โอ้แข็งแรงมากนะคะ ตั้งแต่ห้าปีที่แล้วมั้ง โน่นนะคะ อืม เคยไปขึ้นตรงนี้มาแล้วนะ ตอนนี้แดดเริ่มจะร้อนแล้วอะค่ะ พอแดดร้อนเราก็ไม่อยากจะโดนแดดอะเนาะ มันก็ แต่มันก็ดีนะทุกคนดู ก็คล้ายๆการผจญภัยเลย สวยดีค่ะ ก็ไม่แตกต่างนะ เหมือนตอน เหมือนตอนที่มาเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วเลย บรรยากาศไม่แตกต่างนะเก่าแก่ คนเตอก็นั่งจิบกาแฟเด็กๆก็เล่น <laughs> เนี่ยค่ะทุกคนแบบนี้เลย ดูนะคะ ร้านอาหารร้านอาหารเช้า โอ้ thank you มุมนี้ก็สวยค่ะทุกคน โอ้ยมีหลายมุมมากเลยนี่นา มุมนี้ก็สวยค่ะ อ๋อ มุมนี้มุมเพกาว โอ้ ดูนี่ ทุกคน ทุกอย่างเลยนะคะ กาน้ำร้อน โอ้ ทำดี ทำดี ดีค่ะ สัญลักษณ์แครอทนะคะ หัวแครอท อ๋อ Facebook ด้วย Instagram ด้วย อ๋อ โอเคเลย ฮะ You want Vivi?
No, this is menu.
อ๋อ menu food อ๋อ ของสวยๆงามๆทั้งนั้นแหละ กระเป๋าใบนี้ก็สวย เออนะ เนี่ย โห นี่มันเป็นไม้อ่ะ ทุกคน เป็นไม้นะคะ แต่ว่า ทำดีอ่ะ ดูเด้ด้านบนอีก โห นี่ ตอนแรกคนเยอะเนาะ ไม่กล้าถ่ายมาก ตอนนี้คุณสามีพาเดิน โอ้โห ยี่สิบดอลลาร์ แค่นี้ ยี่สิบดอลลาร์ ก็สามสี่ร้อยเลยนะคะทุกคน โอเค we go เครื่องหอมดอกไม้แห้ง เกวียน น่ะ สัญลักษณ์ของเขาอะค่ะ เป็นล้อแบบนี้เลย นู่นก็ล้อนะคะ เนี่ยมีที่นั่งเล่นด้านหน้าด้วย มีแครอทด้วย <laughs> แครอทก็อยู่ตรงนี้ <laughs> เนี่ยค่ะทุกคนให้ดูนะคะ บรรยากาศของ
Day with light winds and forecast top of twenty, sunny tomorrow, twenty-one.
นี่คือทางออกนะคะ ที่จอดรถเนี่ยโหยาวเลย popular มากเลยนะ พื้นที่เนี้ย เนี่ยค่ะ เต็มไปหมดแหละด้านหน้าด้านหลังนะคะ ถนนใหญ่อ่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ทางไปฟาร์มค่ะ ต้นไม้ใหญ่ สวยๆ โอ้โห popular มาก